ความคืบหน้าการดำเนินคดีผู้ที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทคดีการเสียชีวิตของดาราสาวชื่อดังแตงโมนิดาโดยนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบ1ใน5บุคคลที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทพร้อมกับทีมทนายความเดินทางมายังสภ.เมืองนนทบุรีเพื่อเข้ารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 184 คือพยายามทำลายพยานหลักฐานและข้อหาตามพรบการเดินเรือมาตรา 119 คือการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในแม่น้ำซึ่งอาจจะหมายถึงการเทและทิ้งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งนี้นายจ๊อบมีสีหน้าปกติไม่ได้เคร่งเครียดและไม่ได้ตอบคำถามสื่อมวลชนเมื่อนักข่าวพยายามจะถามว่ายืนยันหรือไม่ว่าเป็นคนทิ้งขวดไวน์และแก้วไวน์ลงในแม่น้ำรวมทั้งเมื่อถามว่ารู้สึกเครียดหรือกังวลใจอะไรหรือไม่ก่อนจะเดินขึ้นชั้น2และเดินเข้าห้องสำนักงานผู้กำกับการทันทีแต่บอกเพียงสั้นๆว่าหลังจากลงรถว่าเดี๋ยวจะออกมาให้สัมภาษณ์ต่อมากระติกอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์เดินทางเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดากับพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีในข้อหาให้การเท็จมาตรา 172 โดยการเดินทางมาในวันนี้มีนายธีระเจนจาคะอดีตสสกทมนำพากระติกพร้อมทนายความเดินทางมาให้ปากคำโดยนายธีระบอกสั้นๆว่าขอพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาก่อนและจะมาให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนอีกครั้งว่าทำไมถึงมาในวันนี้ล่าสุดนายธีระเจนจาคะอดีตสสกทมพรรคพลังประชารัฐพร้อมด้วยนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกนายวิวัฒน์สมบัติหลายทนายความส่วนตัวและนายเกียรติศักดิ์กล่อมสกุลพ่อของกระติกแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนภายหลังจากกระติกอิสรินเข้ารับทราบข้อกล่าวหาคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชรวีรพงศ์หรือแตงโมนักแสดงสาวชื่อดังฐานให้การเท็จกับพนักงานสอบสวนนายธีระเปิดเผยว่าวันนี้ได้พากระติกอิสรินมารับทราบข้อกล่าวหาและให้การเพิ่มเติมในฐานะที่ปรึกษากฎหมายโดยกระติกอิสรินเชื่อมั่นตนเองจากผลงานการทำคดีลุงนิดคนหาปลาโดยกระติกอิสรินได้ให้การรับสารภาพและให้การกับทางพนักงานสอบสวนอย่างหมดเปลือกซึ่งที่ผ่านมาก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอดแต่สาเหตุที่ถูกแจ้งข้อหาให้การเท็จนั้นเนื่องจากไปเชื่อคำพูดของทนายที่ชื่อเอ็มแนะว่าควรให้การไปในทิศทางเดียวกันซึ่งตนเองก็อยากฝากไปถึงผู้ต้องหาคนอื่นๆว่าอะไรที่ยังไม่พูดจริงก็ขอให้พูดความจริงเพราะยังไงก็หนีความจริงไม่พ้นหากไปเชื่อทนายหรือทแนะในทางที่ผิดสุดท้ายความผิดจะตกอยู่กับผู้ต้องหาที่ต้องรับกรรมซึ่งหากทั้ง4คนคิดอะไรไม่ออกก็สามารถปรึกษาตนเองได้
น้องกระติกพูดไปหมดแล้ว นะครับหมดเปลือกทุกซอกทุกมุม นะครับหาก ไปเชื่อทนายหรือเชื่อทนายที่แนะนำในสิ่งที่ผิด นะครับคนที่จะได้ผลประโยชน์คือทนาย ได้รับผลประโยชน์เรื่องของการว่าจ้างนะครับแต่หากว่า ตำรวจมีหลักฐานนะครับ พยานสิ่งแวดล้อมพยานไป ประจักษ์พยานต่างๆเนี่ย สุดท้าย ผู้ต้องหาจะรับผิดเอง ตกอยู่ที่ผู้ต้องหาต้องไปรับกรรม อาจจะต้องติดคุกติดตารางนะครับ ก็ขอให้เตือนว่า วันนี้กระติกได้พูดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนถ้าคิดอะไรไม่ออก ก็ขอแนะนำว่ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับ
ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามกระติกเกี่ยวกับรายละเอียดคำให้การรวมถึงกรณีทนายชื่อเอ็มให้คำแนะนำอย่างไรแต่กระติกไม่ตอบบอกว่าขอไม่พูดพาดพิงคนอื่นโดยรายละเอียดทั้งหมดได้ให้การกับทางพนักงานสอบสวนไปหมดแล้วยืนยันว่าที่ผ่านมาให้ความร่วมมือกับตำรวจมาโดยตลอดและไม่กลัวว่าจะถูกข่มขู่จากการออกมาสารภาพขอยืนยันว่าที่ผ่านมาก็มีเครียดบ้างแต่ไม่ถึงกับต้องทานยาหรือออกไปไหนมาไหนไม่ได้ตามกระแสข่าวโดยยังคงไปส่งลูกที่โรงเรียนตามปกติส่วนเรื่องงานก็ยังมีสถานะเป็นพนักงานแต่อยากสะสางเรื่องคดีก่อนขณะที่ทางด้านพันตำรวจเอกจตุรนต์อนุรักษ์บัณฑิตผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีเปิดเผยว่าหลังจากนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบและนางสาวอิสรินจุฑาสุขสวัสดิ์หรือกระติกเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีตามหมายเรียกในวันนี้แล้วนั้นเบื้องต้นกระติกให้การยอมรับสารภาพว่าได้ให้การอันเป็นเท็จกับตำรวจจริงโดยกระติกยืนยันว่าตนนึกอะไรได้ก็ให้การเพิ่มเติมไม่ได้มีให้การกลับไปกลับมาเหมือนที่สื่อบอกขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเผยว่ายังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้เพราะเป็นเรื่องในสำนวนทำให้หลังเซ็นรับทราบข้อกล่าวหาแล้วเจ้าหน้าที่เตรียมนำตัวส่งฟ้องยังศาลแขวงจังหวัดนนทบุรีต่อไปส่วนกรณีมีกระแสข่าวว่าบุคคลบนเรือเตรียมแจ้งความกับแอนนาเพื่อนของแตงโมอีกกลุ่มนั้นยืนยันว่าขณะนี้ยังไม่มีการดำเนินการแจ้งความดังกล่าวแต่อย่างใด
ให้ตลอดให้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยเรื่อยๆแค่นั้นเองแต่ว่าจะมีบางสำนักข่าวบอกว่าให้การกลับไปกลับมาอะไรอย่างงี้ไม่จริงนะคะไม่ได้กลับไปกลับมาก็คือให้บางอย่างอะไรที่จำไม่ได้นึกได้ก็ให้การเพิ่มเติมแค่นั้นเองต้องเข้าใจด้วยว่าเหตุการณ์เนี่ยบางทีมันเกิดขึ้น มันก็จะมี flashback อะไรจำได้ก็ให้การเพิ่มเติมไปปกติค่ะไปส่งลูกที่โรงเรียนปกติยังใช้ชีวิตได้ปกติ เพราะฉะนั้น ข่าวอะไรใดๆที่ออกมาว่าเอ้ยเราไม่กล้าออกจากบ้านนะชีวิตเราอย่างนั้นอย่างนี้นะอันนี้ไม่จริงนะคะ ไม่จริงยังใช้ชีวิตได้ปกติดีค่ะ ในเรื่องงานเนี่ยเราอยากจะสะสางเรื่องคดีก่อน แล้วค่อยกลับไปเพราะว่ามันจะไม่มีเวลาว่างไปทำงานนะคะมันยังต้องให้ปากคำเพิ่มเติมยังต้องแบบโดนเรียกสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยก็ ยังมีสถานะเป็นพนักงานอยู่ยอมรับว่ามันต้องมีเครียดบ้างเพราะว่า มันเป็นเราไม่เคยเจอสถานการณ์นี้ บวกกับเราเสียเพื่อนไป เราก็เสียใจเนาะซึ่งณวันนี้คดีมันก็ยังไม่ได้คลี่คลายเรายังต้องมาเนี่ยพบ สื่อมวลชนหรือว่าโดนกระแสสังคมยังโจมตีเราอยู่เลย
อย่างไรก็ตามในวันนี้นอกจากกระติกอิสรินจะเข้ารับทราบข้อกล่าวหาแล้วยังมีนายนิทัศน์กิรติสุทธิสาธรหรือจ๊อบเข้ารับทราบด้วยเช่นกันพร้อมกับเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่าวันนี้มาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาทั้งสองข้อหา ซึ่งจ๊อบได้ปฏิเสธทั้งสองข้อกล่าวหา ยืนยันยังเป็นผู้บริสุทธิ์ แต่ยังไม่ขอเปิดเผยในรายละเอียด ขั้นตอนหลังจากนี้ให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม โดยวันนี้ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ในการประกันตัวเพราะมาตามหมายเรียก โดยพนักงานสอบสวนนัดให้มารายงานตัวอีกครั้งคือวันที่ 19 เมษายนนี้